พี่พัดคะต้องจบสายไหนหรอถึงจะสามารถเป็นนายหน้าอสังหาได้คะ
พี่บอกเลยว่าต้องจบสายแม่ค้า ก็คือจะขายอะไรก็ได้ ขายที่ขายรถขายบ้านขายเรือพี่มาจากขายข้าวแกงนะ ขายพวงมาลัยพี่ก็ขายมาแล้ว ขายแคบหมูพี่ยังขายมาเลย คือจะบอกว่าพี่เป็นนักขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าคนทำนายหน้า ก็คือขายอะไรมาก่อนขายได้หมด เชื่อไหมมีพี่อยู่คนหนึ่งเขาเก่งมากๆเลยนะเขาอายุเกือบ60อะที่บ้านเขาขายห่อหมก แต่อีที่เขาขายดียิ่งกว่าห่อหมกหรือว่าอะไรขายที่ดินทองหล่อขายที่ดินในเมืองถ้าวันนี้ใครเป็นแม่ค้าอยู่อะที่ดูอยู่อะแม่ค้าอะไรก็ช่างขายที่ก็ได้เช่นกันมันง่ายมากเพราะว่าเรามี skill อยู่แล้วนี่แล้วเวลาเราขายของชิ้นหนึ่งอะของชิ้นนั้นอะมันดีต่อคนซื้อยังไงแค่นั้นเองแล้วหลายคนอะหนูก็ไม่รู้จะหาคนซื้อจากที่ไหนแล้วทุกวันนี้อะคุณขายของอะคุณก็ต้องไปแหล่งคนซื้อไงหรือคุณขายอยู่หน้าบ้านอะเดี๋ยวคนซื้อก็เดินมาหาถูกป่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้อะไรวันนี้แค่คุณอยากตัดสินใจขายหรือยังขายที่ดีกว่าวะเดี๋ยวคนซื้อก็มาเองบางทีมันเริ่มจากคนใกล้ตัวก็ได้นะพี่ขายที่แปลงแรกอะง่ายมากเลยติดป้ายหน้าที่ค่ะลูกค้าขับผ่านมาเองค่ะลูกค้าบอกไปแล้วมีกี่ประเภทลองไปดูคลิปย้อนหลังดูเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครก็ขายที่ดินได้ใครก็ขายอสังหาได้แค่นั้นเลยแค่จบการขายมาโอเคนะ